ขอบคุณกุหลาบนะคะ อ่ะจริงๆอ่ะ วันนี้คือจริงๆน่าจะมีสายเปย์ <laughs> เห็นหลายคนบอกว่าคือพี่ต่ายไปไลฟ์ที่ ติ๊กต๊อก หน่อยอยากให้ของขวัญอยากให้กำลังใจ คือเอาจริงๆนะอันนี้คือไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีดอกไม้แต่ว่าดอกไม้ฮ่า อะไรนี่อะไรนี่ ที่เป็นเหลืองๆคืออะไร <laughs> แต่เขาบอกว่าดอกไม้นี่ต้องสะสมเยอะๆๆๆ โอ้ยขอบคุณนะคะ ได้คุกกี้อะคุกกี้ อุ้ยกุหลาบมารัวๆ <laughs> อยากดูละครแล้วใช่ค่ะวันนี้นะคะก็ ตอนที่ไปเทรนนิ่งนะคะ ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่โอ้ ร้าวเลยค่ะยังไม่ได้อาบน้ำเลยช่วงนั่งพักนี้เริ่ม ตรงนี้ปวดแล้ว เพราะว่า เราส่งการบ้านโค้ชมันก็เป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่า ท่าที่เราจะต้องต่อยจริงๆอ่ะมันเป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งเด้กลายเป็น ไปซ้อมกับโค้ชกลับมาโอ้โหทำไมปวดกล้ามเนื้อจังเลย แล้ววันนี้พี่ตั้มพุ่มกับนะคะก็มาดูด้วยนะคะแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะมากำหนดท่า ว่าวันที่4เราจะถ่ายอันไหนกันบ้างแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับมาซ้อมอีกวันหนึ่ง ซ้อมประมาณน่าจะไปยิมประมาณ3วันนะคะวันที่4เราก็จะถ่ายกันแต่เช้าเลย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนธันวาคมนี้ได้ฟังแน่นอนค่ะ คอมเมนต์ใน TikTok ทำไมไวจังเลย ไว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 มากเลยอ่ะ <laughs> ไวจริงๆอ่านไม่ทัน อะไรนี่โอ้กำลังจะอ่านพี่ต่ายบอกอีสานเนี่ย บอกอีสานบ่เป็น สอนแน่เร็วผู้ใดบอกมานะสอนแน่เร็วสอนพี่ต่ายเว้าอีสานแน่ อยากบอกเป็นอีหลีได้นี่ แม่นบ่ปกติก็เว้าแต่ภาคกลางแม่เว้าแต่ไทยเด้เว้าอีสานบ่เป็น จักเขาเว้าจังไดบุ <laughs> เว้าบ่เป็นอีหลี วันนี้ไปไม่ได้เอาจริงๆเหรอคะเอาเท่าที่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้คือจริงๆก็ตั้งใจเข้ามาทัก ในช่วงพักนี่แหละก็คือยังเหนื่อยๆอยู่ ก่อนไปอาบน้ำเข้านอนวันนี้จะต้องนอนไวนิดนึง <laughs> พรุ่งนี้ไปไหนคะพรุ่งนี้ต้องไปเทรนนิ่งมวยอีกค่ะ เนี่ยหัวฟูไปเลยดูสิ พี่ต่ายสวดมนต์กับพี่ไผ่ไหมคะโอ้อันนั้นยกให้เขาเลยค่ะคุณไผ่พงศธร พี่ต่ายทำวัดเช้าเย็นที่ห้องพระที่บ้านตัวเองเป็นบทย่อนี่แหละไม่ ยกให้คุณไผ่ค่ะอันนั้นเพิ่น <laughs> ทำวัดเช้าแรงแบบจริงจังเนาะค่ะเนาะ พี่ต่ายถูกหวยไหมคะอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้วันที่1บอก หวยออกอีหยังนี่ หวยออกอีหยังบอกแน่บ่ได้ซื้อเลย อ่ะ171บอก83อุ้ย71อุ้ย83อุ้ยรถทะเบียนรถเราเลย แล้วก็บ้านเลขที่เราด้วยโอ้ย เอาเฮาคือบ่ซื้อเหรอฮะ <laughs> 38 83บ่8338บ่171แต่แม่ซื้อ71ว้า จริงๆนะเนี่ยทะเบียนรถเราแล้วก็บ้านเลขที่เราเลยทำไมเรา ไม่ซื้อ <laughs> พี่ต่ายเคยเล่นละครบูไหมไม่ค่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกนะคะทุกคนทายาทพันข้าวเหนียวนะ ถึงขนาดกองละครจะต้องแนะนำว่าเอ๊ะ ต่ายไม่อยากเรียนชกมวยหรอไม่อยากเทรนนิ่งมวยหรอ ก็คิดว่ามันไกลตัวเนาะสุดท้ายก็นั่นแหละ <laughs> สุดท้ายได้เรียนค่ะเพราะว่าต้องเอามาใช้ใน บางฉากของละครนะคะเรื่องนี้ เจยนี่เก่งแห้ง เจยอ่ะเก่งแห้ง บอกเก่งธรรมดาเลยค่ะ ระดับประเทศ เรื่องชกต่อยเนี่ยเป็นนักมวยเด้ แถมเข้าไปในบ้านบ้านของพ่อเนี่ยบ้านคำแพงกุลเนี่ยเอ้ยไปเปลี่ยนระบบระเบียบเขาอีกต่างหากเก่งแห้ง <laughs> ต้องฝากทุกคนติดตามนะคะ พอได้รับ character นี้อย่างโอ้ เงืด เจย เธอเก่งแห้ง เลิกอ่านหนังสือละมาดูเอ้ยเลิกอ่านหนังสือแล้วมาดูพี่ต่ายไม่ได้ เลิกอ่านชั่วขณะหนึ่งอะได้แต่ว่าเลิกอ่านไปเลยไม่ได้นะ น้องๆทุกคนแล้วช่วงนี้คือ สอบด้วยสอบเก็บคะแนนหรือว่าสอบจะปิดเทอมเราไม่แน่ใจสอบเก็บคะแนนหรือเปล่าคะ ใช่ไหมอ่ะอ๋อหนูปิดเทอมแล้ว ต้องอ่านนะต้องอ่านแล้วยิ่งช่วงนี้คือเรา เรียนออนไลน์อ่ะมันเรียนไม่ได้ปกติเหมือนเดิมอยู่แล้วน้องๆหลายคนก็คือลำบากอะเนาะคือเครียดด้วยลำบาก มันหลายๆอย่างคุณครูก็ลำบากนะอันนี้อย่าลืมเห็นใจคุณครูด้วยนะคุณครูก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสอนพวกเราผ่านออนไลน์อ่ะครูบางท่านไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีไม่ได้เก่งเรื่องจะมาสอนออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเทคนิคอะไรต่างๆหรือวิธีการจะใช้เครื่องมือน่ะ ยากอันเนี้ย ปีกับ2 ปีแล้วที่พี่ต่ายคือรับฟังหลายๆคนเลยโดยเฉพาะผู้ปกครองที่สอนลูกๆหลานๆเนี่ยเราจะได้ฟังใกล้ตัวเนี่ยโอ้ย เด็กบางคนก็เก่งมากเก่งกว่าคุณครูนะคะเพราะบางทีเขาอยู่กับโซเชียลอยู่กับมือถือแล้วคุณครูบางท่านก็เก่งแต่คุณครูบางท่านต้องมาเริ่มต้นใหม่อันนั้นต้องเข้าใจนะให้กำลังใจคุณครูด้วยนะไม่ใช่ว่าขอแค่กำลังใจจากพี่ต่าย พี่ อ่ะ พี่ต่ายมีแฟนยังคะโสดค่ะ โสดแล้วดีมากเลยนะจะบอก สบายใจ เอ้าจมคักเถอะครับเอ้าบ่ได้จมอธิบาย <laughs> เดี๋ยวนะ ตายแล้วคนคิดว่าเขาจม อีฉันบ่ได้เป็นคนจมเก่งนะคะแต่ว่าอธิบายให้ฟัง อธิบายให้ฟังเซอร์